ออกดึกจ้ะพี่น้อง ตาแมงมุมเพิ่นก็จะเป็นใสๆ ลงไฮ่นาหนึ่งเฮาก็ต้องคอยดูทางที่เฮาจะลง เพื่อนๆ ฝนบ่ตกเพิ่นก็บ่แคะดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ได้แล้วอีกหนึ่งตัว จ้าเพื่อนๆ จ้า แม่นหยังน้อนี่ โอ้ย นึกว่าเขียดน้อยจ้ะพี่น้อง แยงไปแยงมาก็ตาลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าต้องออกดึกจ้ะพี่น้อง ตาแมงมุมเพิ่นก็จะเป็นใสๆ ลงไฮ่นาหนึ่งเฮาก็ต้องคอยดูทางที่เฮาจะลงแหน่จักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ สั่นบ่ได้จ้ะ แสงเวทีย้อน ย้อนกับโคมไฟที่ยายตึงส่องนะเพื่อนๆ ฝนบ่ตกเพิ่นก็บ่แคะดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ได้แล้วอีกหนึ่งตัว จ้าเพื่อนๆ จ้า ดูบ่ออก ต้องใจเย็นๆ จ้าเพื่อนๆ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ออกจากไอ้ เพราะว่าคันนาสูงจ้ะพี่น้อง ตกกะห่างแหน่จักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ตาเพิ่นก็จะออกสีแดงๆ แหน่จักหน่อยจ้ะ ยายตึงต้องเอาอันนี้หลบมุมแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นอีกจักตัวแหน่เนาะ ให้พี่น้องได้รับชมนำเนาะ เวทีหรือเอากล้องหลบไฟแหน่จักหน่อย นี่ล่ะจ้าพี่น้อง เห็นอีกแล้วหนึ่งตาจ้ะ แม่นหยังน้อนี่ โอ้ย นึกว่าเขียดน้อยจ้ะพี่น้อง แยงไปแยงมาก็ตาลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าตาเขียดกับตาไอ้แมงมุมต่างกันเด้พี่น้อง ตาแมงมุมเพิ่นจะใสๆ เนาะ ยายตึงต้องเอาแหน่จักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ สั่นบ่ได้จ้ะ แสงเวทีย้อน ย้อนกับโคมไฟที่ยายตึงส่องเนาะ นี่สั่นมันย้อนแสงกับหัวไฟยายตึงส่องเนาะ จะดูบ่ออกจ้ะเพื่อนๆ ยายตึงจะดูส่องไปส่องมา ภาษายายตึงเอิ้นแยง <laughs> เพื่อนๆ จ้ะ คอยส่องคอยนี่ ต้องเอาไฟหลบ แม่นหยังน้อนี่ โอ้ย นึกว่าเขียดน้อยจ้ะพี่น้อง แยงไปแยงมาก็ตาลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอิ้นว่า ก็เลยหาย่างแบบสบายๆ เนี่ยจ้ะ สถานที่ย่างหาเขียด <laughs> ถ้าฝนริน ก็เลยหาย่างแบบสบายๆ เนี่ยจ้ะ สถานที่ย่างหาเขียด ถ้าฝนรินต้องออกดึกจ้ะพี่น้อง ตาแมงมุมเพิ่นก็จะเป็นใสๆ ลงไฮ่นาหนึ่งเฮาก็ต้องคอยดูทางที่เฮาจะลง ต้องออกดึกจ้ะพี่น้อง ตาแมงมุมเพิ่นก็จะเป็นใสๆ ลงไฮ่นาหนึ่งเฮาก็ต้องคอยดูทางที่เฮาจะลงจ้ะพี่น้องจ้า เห็นอีกจักโตแน่เนาะ ให้พี่น้องได้รับชมนำเนาะ อันนี้ก็จะได้แค่ไปปิ้งเอาว่าพี่น้อง มื้อนี้ไม่เยอะ เพราะว่าคันนาสูงจ้ะพี่น้อง ต้องออกดึกจ้ะพี่น้อง ตาแมงมุมเพิ่นก็จะเป็นใสๆ ลงไฮ่นาหนึ่งเฮาก็ต้องคอยดูทางที่เฮาจะลง นี่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง กำลังจะได้จ้ะเพื่อนๆ กำลังจะได้จ้า เดี๋ยวถ้าวันไหนมันหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายตึงจะพามาจับ โอ้ย มันขนาดเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้เปิดกล้องพี่น้องจ้า แต่อยากหัวเด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนั้นว่าจะไลฟ์สดเนาะ โอ้ย ได้ละจ้า จะบ่ได้พอกินอยู่บ่จ้ะเพื่อนๆ ฝนบ่ตกแหน่จักหน่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อึดแต่สิจับจ้ะเพื่อน แม่นหยังน้อนี่ โอ้ย นึกว่าเขียดน้อยจ้ะพี่น้อง แยงไปแยงมากะตาลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอิ้นว่า ถ้าวันไหนมันหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายตึงจะพามาจับ โอ้ย มันขนาดเลยจ้ะพี่น้อง กำลังได้สามตัวพี่น้อง สองตัวหนึ่งยายตึงก็บ่ได้อันนี้ ต้องออกดึกจ้ะพี่น้อง ตาแมงมุมเพิ่นก็จะเป็นใสๆ ลงไฮ่นาหนึ่งเฮาก็ต้องคอยดูทางที่เฮาจะลง กำลังได้สามตัวพี่น้อง สองตัวหนึ่งยายตึงก็บ่ได้อันนี้ บ่ได้กินหยังหรอกเนาะพี่น้อง ไม่ได้กิน ห่างจ้ะเพื่อนๆ พี่น้องจ้า เพื่อนๆ จ้า นั่นน่ะ ธรรมชาติอยู่เด้เพื่อนๆ ได้ยินบ่ เติบเนาะ ถ้าดินที่เพิ่นแยกกันเขาเอิ้นเขิบจ้ะพี่น้อง เอิ้นเหลิบจ้ะพี่น้อง โอ้ย ไต่มากำลังได้สามตัวพี่น้อง สองตัวหนึ่งยายตึงก็บ่ได้อันนี้ ตาเขียดเพิ่นจะออกสีใสๆ แดงๆ นิดๆ จ้ะ ถ้าเป็นตาแมงมุมก็ใสแจ๋วเลยจ้ะพี่น้อง เหมือนกับเดือนเลย ตาเขียดเพิ่นจะออกสีใสๆ แดงๆ นิดๆ จ้ะ ถ้าเป็นตาแมงมุมก็ใสแจ๋วเลยจ้ะพี่น้อง เหมือนกับเดือนเลย ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่รับชมคลิปจ้า ขอบคุณมากค่ะ นี่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง กำลังจะได้จ้ะเพื่อนเพื่อน กำลังจะได้จ้า ได้แล้วจ้า จะบ่ได้พอกินอยู่บ่จ้ะเพื่อนเพื่อน ฝนบ่ตกส่องไปส่องมา ภาษายายตึงเอิ้นแยง <laughs> เพื่อนๆจ้า คอยส่องคอยนี่ ต้องเอาไฟหลบ ตาเขียดกับตาไอ้แมงมุมต่างกันเด้พี่น้อง ตาแมงมุมเพิ่นจะใสๆเนาะ ยายตึงต้องเอาห่างตั๊ว เพราะว่าทางพี้ฝนบ่ตกจ้ะ ทางนี้ฝนไม่ตก เขียดก็เลยห่างแหน่จักหน้อยเนาะพี่น้อง นี่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง กำลังจะได้จ้ะเพื่อนเพื่อน กำลังจะได้จ้า อันนี้ก็จะได้แค่ไปปิ้งเอาว่าพี่น้อง มื้อนี้ไม่เยอะ วิธีหรือเอากล้องหลบไฟแหน่จักหน่อย นี่ล่ะจ้าพี่น้อง เห็นอีกแล้วหนึ่งตาจ้าเพื่อนๆ ฝนบ่ตกเพิ่นก็บ่แคะดอกจ้าพี่น้อง นี่จ้า ได้แล้วอีกหนึ่งตัว จ้าเพื่อนๆจ้า ตาเขียดกับตาไอ้แมงมุมต่างกันเด้พี่น้อง ตาแมงมุมเพิ่นจะใสๆเนาะ ยายตึงต้องเอากะห่างแหน่จักหน่อยจ้าเพื่อนๆ ตาเพิ่นก็จะออกสีแดงๆแหน่จักหน่อยจ้ะ ยายตึงต้องเอาอันนี้หลบมุมแหน่จักหน่อย บ่ได้เปิดกล้องพี่น้องจ้า ฮะ แต่อยากหัวเด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนั้นว่าจะไลฟ์สดเนาะ โอ้ย ห่างตั๊ว เพราะว่าทางพี้ฝนบ่ตกจ้ะ ทางนี้ฝนไม่ตก เขียดก็เลยห่างแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง กำลังได้สามตัวพี่น้อง สองตัวหนึ่งยายตึงก็บ่ได้อันนี้ แม่นหยังน้อนี่ โอ้ย นึกว่าเขียดน้อยจ้ะพี่น้อง แยงไปแยงมากะตาลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าเขิบเนาะ ถ้าดินที่เพิ่นแยกกันเขาเอิ้นเขิบจ้ะพี่น้อง เอิ้นเหลิบจ้ะพี่น้อง โอ้ย ไต่มาจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นอีกจักตัวแหน่เนาะ ให้พี่น้องได้รับชมนำเนาะ เพราะว่าฝนไม่ตกไม่ค่อยมีเขียดออกเนาะ เนี่ย ถ้าจะออกมาเพิ่นก็ ตาเขียดกับตาไอ้แมงมุมต่างกันเด้พี่น้อง ตาแมงมุมเพิ่นจะใสๆเนาะ ยายตึงต้องเอา อันนี้ก็จะได้แค่ไปปิ้งเอาว่าพี่น้อง มื้อนี้ไม่เยอะ เพราะว่าฝนไม่ตกไม่ค่อยมีเขียดออกเนาะ เนี่ย ถ้าจะออกมาเพิ่นก็ตกกะห่างแหน่จักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ตาเพิ่นก็จะออกสีแดงๆแหน่จักหน่อยจ้ะ ยายตึงต้องเอาอันนี้หลบมุมแหน่จักหน่อย เลิบเนาะ ถ้าดินที่เพิ่นแยกกันก็เอิ้นเขิบจ้ะพี่น้อง เอิ้นเลิบจ้ะพี่น้อง โอ้ย ไต่มาแม่นหยังน้อนี่ โอ้ย นึกว่าเขียดน้อยจ้ะพี่น้อง แยงไปแยงมากะตาลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าแหน่จักหน่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อึดแต่สิจับจ้ะเพื่อน หายากอยู่จ้า ถ้าฝนบ่ตก ก็จะได้แต่ละตัวเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าคันนาสูงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะได้แค่ไป